คนหาปลาเจอลูกจระเข้ลอยคอเหนือน้ำขณะที่เอาข้าวไปให้สุนัขค่ะ คนหาปลาเจอลูกจระเข้ยาวกว่า หนึ่ง เมตรลอยคอเหนือน้ำขณะที่เอาข้าวไปให้สุนัขบริเวณสนามกีฬาจังหวัดนครนายก จึงรีบแจ้งตำรวจก่อนที่จะประสานกู้ภัยใช้แหหว่านจับได้ขณะที่ในพื้นที่ไม่มีใครเลี้ยงหรือพบเจอจระเข้โผล่ออกมาในพื้นที่บริเวณที่พบคาดว่าน่าจะมาตามกระแสน้ำเนื่องจากลำรางส่งน้ำเชื่อมจากคลองสายใหญ่ค่ะ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุมีชาวบ้านพบจระเข้ความยาวไม่ต่ำกว่า หนึ่ง เมตรได้ลอยคออยู่บริเวณลำรางส่งน้ำเข้านาใกล้สนามกีฬาจังหวัดนครนายกกู้ภัยจึงได้เดินทางไปที่เกิดเหตุพร้อมแหโดยพบจระเข้ความยาวประมาณ หนึ่ง เมตรเศษลอยคออย่างใจเย็นไม่มีท่าทีหวาดกลัวหรือมุดน้ำหนีกู้ภัยจึงได้ใช้แหที่เตรียมมาหว่านไปที่ตัวจระเข้ก่อนที่จะลงไปในน้ำควานหาจระเข้ตัวดังกล่าวขึ้นมาได้ค่ะ นายบุญยังแดงหยงชาวบ้านที่เจอจระเข้ได้เล่าว่าตอนนั้นตนกำลังให้ข้าวสุนัขอยู่บริเวณลำรางส่งน้ำเข้านาจังหวะมองมาเห็นจระเข้ลอยคออยู่เหนือน้ำตอนแรกยังไม่โผล่ขึ้น มาคิดว่าเป็นตัวเงินตัวทองแต่โผล่หัวขึ้นจึงแน่ใจว่าเป็นจระเข้ค่ะซึ่งบริเวณแถวนี้ไม่มีใครเลี้ยงจระเข้ทำให้แปลกใจว่ามีจระเข้มาโผล่ที่นี่ได้อย่างไรส่วนตัวตนไม่แน่ใจว่าจะมีอีกหรือเปล่าเนื่องจากที่ผ่านมาไม่เคยเจอส่วนลำรางน้ำเส้นนี้เชื่อมต่อจากคลองสายใหญ่เชื่อมเข้ามาคาดว่าจระเข้ตัวนี้น่าจะมาตามคลองเส้นใหญ่แต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนกันค่ะ จากนั้นกู้ภัยได้ทำการมัดจระเข้พร้อมประสานและกรมประมงจังหวัดนครนายกให้ดำเนินการกับจระเข้ตัวนี้ต่อไปค่ะ
องลงมา
อ๋อ
เออเนี่ยจับได้แล้วล่ะ ตัวมันประมาณเมตรกว่า
เห็นเห็นมันลอยลอยคออยู่เหรอ
ใช่นึกว่าน้ำมันไหลแรงไงเห็นแต่หางมันโบกอยู่
อืมตอนแรกเราคิดว่าเป็นไอ้เข้ไหมหรือ
ใช่มันไม่เห็นหัวไงนึกว่าตัวเหี้ย
เออ
เออก็เลยเอาพอหัวโผล่เอาไอ้เข้นี่หว่า
อืม เมื่อตรงนี้มันเคยมีใครเลี้ยงไหม
ไม่มีไม่มี
เอาแล้วมาได้ไงพอรู้ไหม
ก็ยังว่าผมยังว่ามันมาได้ยังไงเนี่ย
จับ
เออ
คลองอะ
คิดว่ายังมีอีกไหม
ถ้าหลุดก็หลุดไปจาก
ไม่แน่ใจเพราะ
อย่าอย่าอย่าว่าไม่แน่ใจ ต้องแน่ใจเลย
ฮะก็ว่าแล้วเป็นไง
เนี่ยเพราะทีแรกอะ
อ๋อมันลอยขึ้นมาเลย
ใช่ลอยตัวขึ้นมาเลย
อืม
หาน้ำมาล้างก่อน
คิดว่าน่าจะมีอีกไหม
ตักน้ำมาสักถังหนึ่ง
News24 สถานีประชาชนสมบัติเนินใหม่รัชชานนท์เนินใหม่ภาพข่าวพลดาสุวรรณรายงาน